สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการแก้สมการกำลังสี่ซึ่งมีด้วยกันสองข้อนะคะ ซึ่งตัวอย่างข้อแรกเนี่ยจะเป็นฝั่งขวาของสมการเนี่ยจัดอยู่ในรูป กำลังสองสมบูรณ์ได้ ส่วนตัวอย่างที่สองนะคะก็คือ ทางขวาของสมการเนี่ยจัดอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ ก็คือจงหารากของสมการ x ยกกำลังสี่ลบ x ยกกำลังสองลบ หก x ลบเก้าเท่ากับศูนย์ อะในที่นี้นะคะเราก็จะนำบวก x กำลังสองบวก หก x บวกเก้าเนี่ยไปบวกทั้งสองข้างของสมการนี้นะคะ แล้วก็จะได้ จะได้ x ยกกำลังสี่ เท่ากับ x ยกกำลังสองบวก หก x บวกเก้าเท่ากับศูนย์ อ่ะ บวกเก้านะคะ จากนั้นนะคะ x ยกกำลังสี่เนี่ยมันก็คือ x ยกกำลังสองทั้งหมดกำลังสองซึ่งเท่ากับ ในที่นี้นะคะ เราจัดให้อยู่ในกำลังสองสมบูรณ์ได้ก็คือ x บวกสามทั้งหมดยกกำลังสอง อ่าจากนั้นนะคะเราก็ลบด้วยก้อนนี้ทั้งสองข้างของสมการก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองทั้งหมดกำลังสองลบกับ x บวกสามทั้งหมด ยกกำลังสองซึ่งเท่ากับศูนย์อ่าในที่นี้เนี่ยมันก็คือผลต่างกำลังสองใช่ไหมคะก็จะได้เป็น หน้าลบหลังคูณอยู่กับหน้าบวกหลังก็คือ x ยกกำลังสอง ลบ x ลบสามคูณอยู่กับ x ยกกำลังสองบวก x บวกสามซึ่งเท่ากับศูนย์อ่ะนั่นคือในที่นี้ก็คือ อ่ะก้อนนี้เนี่ยเท่ากับศูนย์หรือว่าก้อนนี้เท่ากับศูนย์นั่นเอง อ่ะนั่นคือ นั่นคือ x ยกกำลังสองลบ x ลบสามเท่ากับศูนย์ อ่ะเราก็จะได้ว่า x เนี่ยจะเท่ากับอ่ะซึ่งสูตรก็คือ ในการหาค่า x ก็คือลบ b นะคะในที่นี้ก็คือ อ่ะได้เป็นหนึ่งบวกลบ อ่ะ square root b กำลังสองได้เป็นหนึ่งลบ ca ก็คือหนึ่ง แล้วก็ c ในที่นี้ก็คือสามลบสามหารด้วย สอง a ก็คือสอง อ่ะซึ่งจะเท่ากับ หนึ่ง บวกลบอ่ะทำใน square root นะคะก็คือจะได้เป็น square root สิบสามหารด้วยสองนั่นเอง เราก็จะได้ว่า x ของเราเนี่ยเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองบวกลบ square root สิบสามหารด้วยสองนั่นเองอ่ะยังไม่เสร็จนะคะ ก็คือยังอีกกรณีหนึ่งก็คือ หรือ x ยกกำลังสองบวก x บวกสามของเราเนี่ยเท่ากับศูนย์ อ่ะหาค่า x นะคะ โดยใช้สูตรเหมือนเดิมเลยก็คือจะได้เป็น อ่ะ ลบ b ในที่นี้นะคะก็คือ ลบหนึ่ง บวกลบอ่ะ square root อ่า b กำลังสองคือหนึ่งลบ สี่ เอ ซี หารด้วย หารด้วยสอง ก็จะได้ว่าเท่ากับลบหนึ่ง บวกลบ square root ลบสิบเอ็ดหารด้วย สอง อ่าซึ่งหากเราสังเกตนะคะ square root ลบสิบเอ็ดเนี่ยมันก็คือ อ่า square root ลบหนึ่งคูณอยู่กับ square root สิบเอ็ด ซึ่ง square root ลบหนึ่งเนี่ยมันก็คือ i นั่นเอง เราก็จะได้ว่า x ของเราเนี่ยจะเท่ากับ ลบเศษหนึ่งส่วนสองบวกลบ อ่า square root สิบเอ็ดหารด้วยสอง i นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ดังนั้น รากของสมการ ในข้อนี้ ของสมการ คือ อ่าเราก็ไปก๊อปมันได้เลย แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สอง อันนี้เป็นตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองเนี่ย จะเขาเนี่ยจงเขาบอกว่าจงหารากของสมการ x กำลังสี่บวก แปด x ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ซึ่งในข้อนี้นะคะก็คือ ฝั่งขวาเนี่ยของสมการเนี่ยจะจัดให้อยู่ในรูปของสมการ ของกำลังสองสมบูรณ์ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราก็จะได้ ในที่นี้นะคะเราก็นำลบ แปด x บวกเจ็ดทั้งสองข้างของสมการ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสี่เนี่ยจะเท่ากับ ลบ แปด x บวกเจ็ด โดยเราจะให้เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการ บวกด้วย บวกด้วย x ยกกำลังสอง y บวก y กำลังสองหารด้วยสี่ตลอดสมการหนึ่ง ตลอดสมการหนึ่ง อ่ะ เพราะว่าเราอยากให้ฝั่งซ้ายของสมการเนี่ยเป็นกำลังสองสมบูรณ์นั่นเอง อ่ะเราก็จะได้เป็น x กำลังสี่บวกอยู่กับ อ่ะ copy แล้วก็จะเท่ากับ ลบแปดขออภัยค่ะก็จะเท่ากับลบ x กำลังสอง y ลบ แปด x บวก y กำลังสองหารด้วยสี่บวกเจ็ด อ่ะเราก็จะจัด ได้เป็นหน้ากำลังสอง บวกสอง หน้าหลัง ก็บวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ ตัวด้านหลัง อ่า copy มานะคะ เราก็จะจัดฝั่งซ้ายของ สมการเนี่ยให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ซึ่งจะได้เป็น หน้า บวกหลัง ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองซึ่งจะเท่ากับ ตัวเดิมเลย อันนี้นะคะเราจะให้เป็นสมการที่สองนั่นเอง จากนั้นนะคะเราเนี่ยจะหาค่า y ที่ทำให้ทางขวาของสมการสองเนี่ยเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็คืออันนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ อ่าเราเขียนก่อนนะคะก็คือ หา y ที่ ทำให้ ทางขวา ของสมการสอง เป็นกำลังสองสมบูรณ์ อ่ะนั่นคือ ลบแปดทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ สี่ วาย คูณอยู่กับ y ยกกำลังสองหารด้วยสี่บวกเจ็ด ซึ่งจะเท่ากับศูนย์ หลังจากนั้นนะคะก็จะได้เป็นหกสิบสี่ลบ อันนี้คูณกระจายเข้าไปนะคะ แล้วก็ตัดตัด ก็จะได้เป็นลบ y กำลังสามลบยี่สิบแปด y เท่ากับศูนย์ อ่าเราจะได้เป็น อ่ะเราจะ คูณด้วยลบตลอดทั้งสมการนะคะก็จะได้เป็น y กำลังสาม บวกยี่สิบแปด y ลบหกสิบสี่จะเท่ากับศูนย์อ่าเราให้เป็นสมการที่สามนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะ หาราก ของสมการสาม สมการสาม แล้วเลือกใช้เพียงหนึ่งราก แล้วเลือก ใช้ เพียงหนึ่งราก อ่าในที่นี้ก็คือเนื่องจาก สองเป็นรากหนึ่ง จึงแทน y ด้วยสอง ในสมการสอง อ่ะ ก็คือในที่นี้เนี่ยสองเป็นรากหนึ่งของสมการสามนั่นเองก็คืออ่ะเราลองไปแทนนะคะ ก็คือสองกำลังสามบวกยี่สิบแปดคูณสามลบหกสิบสี่เนี่ยมันก็จะเท่ากับศูนย์นั่นเอง อ่ะจากนั้นนะคะเราเนี่ย จะแทน y ด้วยสองในสมการสองต่อ สมการนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น x กำลังสอง บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ สองคูณอยู่กับ x กำลังสองลบ แปด x บวกแปด อ่ะ x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ สองคูณอยู่กับอ่ะเราดึงตัวร่วมออกมานะคะ สี่ x บวกสี่ x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ อ่ะสองนี้ก็คือ square root สองนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณอยู่กับ อ่ะเราสามารถจัดให้อยู่ในกำลังสองสมบูรณ์ได้ก็คือเป็น x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะจากนั้นนะคะเราก็จะลบด้วยก้อนนี้ทั้งสองข้างของสมการ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย square root สองทั้งหมดกำลังสองคูณอยู่กับ x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับศูนย์ซึ่งนี้ก็คือจะเป็นผลต่างกำลังสองเราก็จะได้เป็น หน้า ลบหลัง หน้าลบหลัง ลบหลัง แล้วก็คูณอยู่กับหน้า บวกหลัง อาจจะเท่ากับศูนย์อันในที่นี้นะคะก็คือก้อนนี้จะเท่ากับศูนย์หรือว่าก้อนนี้เท่ากับศูนย์นั่นเอง นั่นคือ x ยกกำลังสอง บวก อ่ะขออภัยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราทำก้อนนี้ก่อนนะคะ เรายังไม่ได้กระจาย square root สองเข้าไปในวงเล็บเลยก็จะได้เป็น x ยกกำลังสอง บวกหนึ่ง ลบ square root สอง x แล้วก็เป็นบวกสอง square root สอง อ่ะคูณอยู่กับ x กำลังสอง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกอยู่กับ square root สอง x ลบสอง square root สอง จะเท่ากับศูนย์ อ่ะ เราเขียนใหม่นะคะเรียงให้สวยก็คือ x กำลังสองลบ square root สอง x บวก สอง square root สองบวกหนึ่งคูณอยู่กับ x กำลังสอง บวก square root สอง x อ่ะแล้วก็ลบสอง square root สองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์อ่ะในที่นี้นะคะก็คือก้อนนี้เนี่ยจะเท่ากับศูนย์หรือว่าก้อนนี้เท่ากับศูนย์นั่นเอง อ่านั่นคือ x ยกกำลังสองลบ square root สอง x บวกสอง square root สองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ก็คือเราจะได้ x เนี่ยเท่ากับตามสูตรของการหาค่า x นะคะก็คือ สูตรก็มีอยู่ว่าลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หาร สอง a นั่นเอง ก็จะได้เป็น square root สอง บวกลบ สองลบ สี่ a นี่ก็คือ c ก็คือสอง square root สองบวกหนึ่ง หารด้วย สอง จะเท่ากับ บวกลบ สอง ลบกับ ในที่นี้เราก็นำลบสี่เนี่ยคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็นสองลบ แปด square root สองลบสี่หารด้วย สอง ซึ่งจะเท่ากับ square root สองบวกลบ ลบสองแล้วก็ลบแปด square root สองหารด้วยสอง ซึ่งจะเท่ากับ square root สองบวกลบ สองบวกแปด square root สอง i หารด้วยสองนั่นเอง อ่ายังไม่เสร็จนะคะ ในที่นี้ก็คือหรือ ก้อนหลังเท่ากับศูนย์ก็คือ x กำลังสองเราคัดลอกมานะคะ เท่ากับศูนย์ อ่าเราจะหาค่า x โดยใช้สูตรเหมือนเดิมก็จะได้เป็น ลบ square root สอง บวกลบ สองลบสี่ เอ ซี บวกหนึ่ง หารด้วย สอง a ก็คือสองเท่ากับ ลบ square root สองบวกลบ สองบวกแปด square root สองลบสี่หารด้วยสอง จะเท่ากับ ลบ square root สอง บวกลบ ลบสองบวก แปด square root สอง หารด้วยสอง ดังนั้น รากของสมการ ก็คือ อ่าเดี๋ยวเราไปก๊อปมานะคะ เป็นคำตอบนั่นเองค่ะ